มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตสุราษฎร์ธานี ศูนย์ปฏิบัติการวิทยาศาสตร์และเครื่องมือกลาง การเชื่อมโลหะด้วยไฟฟ้า อุปกรณ์การเชื่อม เครื่องเชื่อมไฟฟ้า 220 โวลต์ หน้ากากกันรังสี ถุงมือกันความร้อน สายไฟฟ้าสำหรับสายเชื่อมและสายดิน ลวดเชื่อม 2.6 มิล ใส่ลวดเชื่อมเข้ากับคีมจับลวดเชื่อม เปิดเบรกเกอร์ที่ท้ายเครื่องเชื่อม เปิดสวิตช์ไปที่ On จะได้ยินเสียงพัดลมระบายความร้อนทำงาน องศาการจับลวดเชื่อมกับชิ้นงาน ลักษณะการส่ายของลวดเชื่อมที่ดีมี 3 แบบ คือ ซิกแซกคว่ำ ซิกแซกหงาย และตัวยู แนวเชื่อมที่สวยงามและซึมลึกดีกับชิ้นงาน ขอขอบคุณ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตสุราษฎร์ธานี โดยศูนย์ปฏิบัติการวิทยาศาสตร์และเครื่องมือกลาง ให้เสียงโดยนางสาวลลิตา ล่าหมัน จัดทำโดยนายอภิบูรณ์ โรจน์สวัสดิ์สุข